มานไม่มีบารมีไม่เกิดลูกรักจงอย่าท้อกับคำของคนให้จำเอาไว้ว่ายิ่งแดดแผดเผาเรามากเท่าไหร่เงาก็จะปรากฏชัดมากขึ้นเท่านั้นเงานี่แหละที่เป็นเพื่อนที่แท้จริงในยามยากตลอดทางที่เราเดินไปนั้นแน่นอนว่าจะต้องมีหมาที่คอยเห่าเราเป็นเรื่องธรรมดานักปราท่านว่า ถ้าเราโมแต่หยุดเก็บเอาก้อนเห็นปลาใส่มาทุกตัวที่มันเห่าเรานั้นเราจะไม่มีวันถึงเส้นชัยได้เลยจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนทำศรัทธาในความดีที่ตนมีแม้ว่าวันนี้เราจะไม่เหลือใครเลยในชีวิตไม่มีคนเข้าใจไม่มีใครเห็นอกเห็นใจอย่างน้อย เราก็มีเงานี่แหละที่เป็นเพื่อนที่แท้จริง